สวัสดีครับท่านผู้ฟังพอดแคสต์ YouTube มติชนทีวีทุกท่านครับ วันนี้ขอนำบทความของอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะครับในเหตุการณ์ระทึกของทั้งโลกกับการซุ่มยิงอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าซ้ายสุดขวาสุดปัญหาประชาธิปไตยตะวันตก ข่าวด่วนในเช้าวันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นข่าวช็อกโลกอย่างมาก ในขณะที่โลกกำลังจับตาเฝ้าดูการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกา ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ แต่แล้วสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่อยู่ในระหว่างการหาเสียงถูกลอบยิง แต่กระสุนเฉียดใบหู เขารอดชีวิตและมือปืนถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ยังไม่ชัดเจนว่ามือสังหารสังกัดกลุ่มใดหรือไม่ แต่ในการเมืองอเมริกันมีกลุ่มแอนติฟา ซึ่งถูกนิยามว่าเป็นกลุ่มการเมืองปีกซ้ายสุดและมีทิศทางการเมืองในแบบต่อต้านกลุ่มการเมืองปีกขวาสุด ด้วยความรุนแรง จึงน่าสนใจว่า เกิดอะไรขึ้นกับระบอบประชาธิปไตยอเมริกัน ทำไมการเมืองอเมริกันมีอาการสวิงไปหาความรุนแรงมากขึ้น อีกทั้งการลอบสังหารครั้งนี้จะมีส่วนอย่างสำคัญต่อผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น และมีผลต่อตัวการเมืองอเมริกันเองในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นบทความนี้จะทดลองนำเสนอข้อสังเกตเพื่อการทำความเข้าใจกับกระแสการเมืองสุดโต่ง ที่กำลังเกิดในบริบทของการเมืองอเมริกันอันทำให้กลุ่มกิจกรรมมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นลัทธิสุดโต่งในทางการเมืองมากขึ้น หนึ่ง เรากำลังเห็นการปะทะของกระแสสุดโต่งระหว่างเสรีนิยม กับอนุรักษ์นิยมในการเมืองอเมริกันยุคหลังทรัมป์ หมายถึงหลังการขึ้นสู่อำนาจของทรัมป์ในปี สองพันสิบหก สอง อนุรักษ์นิยมชุดนี้ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมกระแสหลักในแบบเดิมของสังคมตะวันตก แต่เป็นอนุรักษ์นิยมที่เป็นขวาจัดของยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือเป็นประชานิยมปีกขวา คู่ขนานกับกระแสขวาจัดแบบเดียวกันในการเมืองยุโรป ไม่ใช่ประชานิยมที่หมายถึงนโยบายแจกเงินแบบไทย สาม การขยายตัวของกระแสประชานิยมปีกขวาในสังคมอเมริกันเกิดก่อนยุคทรัมป์ อันเป็นผลจากปัญหาสังคมเศรษฐกิจอเมริกัน และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทรัมป์ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้ง สองพันสิบหก ซึ่งอาจทำให้ทรัมป์ชนะอีกครั้งในการเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ สี่ กระแสขวาจัดชุดนี้ยังมีพลังสำคัญและไปบรรจบกับพลังขวาจัดอื่นๆในสังคมอเมริกันเช่น กลุ่มคนผิวขาวเป็นใหญ่ กลุ่มชาตินิยมคนผิวขาวและกลุ่มนีโอนาซีเป็นต้น ห้า กลุ่มนี้ไม่ยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีทัศนคติแบบกลัวคนนอก จึงมีทิศทางในแบบต่อต้านผู้อพยพ ต่อต้านมุสลิม ต่อต้านโลกาภิวัตน์ และต่อต้านชนชั้นนำเป็นทิศทางหลัก ดังปรากฏในคำพูดหรือคำหาเสียงของทรัมป์ หก การมาของกระแสประชานิยมปีกขวาทำให้เกิดการตอบโต้ของกลุ่มเสรีนิยม ที่รู้สึกว่าพลังของพวกเขากำลังอ่อนแรงลง เพราะประชานิยมปีกขวาเป็นกระแสสูงในหมู่คนผิวขาว รวมทั้งในการเมืองยุโรปด้วย เจ็ด การขยับตัวของกลุ่มเสรีนิยมมีลักษณะเอียงซ้ายไปสู่ความสุดโต่งมากขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากชัยชนะของทรัมป์ในปี สองพันสิบหก และขนานกับการขยายตัวกลุ่มขวาในการเมืองอเมริกันทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ แปด กระแสฝ่ายขวาจัดที่มาพร้อมแนวโน้มชัยชนะของทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ปีกเสรีนิยมบางส่วนขยับไปทางซ้ายมากขึ้น เช่นกลุ่มแอนติฟา กลุ่มต่อต้านฟาสซิสต์ ซึ่งแต่เดิมไม่ใช่กลุ่มนิยมความรุนแรง ปัจจุบันกลายเป็นกลุ่มสุดโต่งอีกแบบหนึ่ง เก้า ความขัดแย้งทางความคิดชุดนี้ทับซ้อนอยู่กับปัญหาสิทธิตามรัฐธรรมนูญอเมริกันในการครอบครองอาวุธปืน และมีโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะเอียงไปสู่การใช้อาวุธมากขึ้น เช่น กลุ่มประชานิยมปีกขวาที่ติดอาวุธ เช่นกลุ่ม Proud Boys และกลุ่มต่อต้านที่ติดอาวุธเช่นเดียวกัน ซึ่งทำให้การควบคุมอาวุธปืนในสังคมเป็นความยากลำบากมากขึ้น สิบ การติดอาวุธของกลุ่มการเมืองในสังคมอเมริกันไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เช่นในยุคสงครามเย็น และอาจนำไปสู่พฤติกรรมสุดโต่งของทั้งสองฝ่ายในแบบก่อการร้ายมากขึ้น หรือนำไปสู่ปัญหาความรุนแรงบนถนน และในบางกรณีก็กลายเป็นการจลาจลบนถนนด้วย หรือทั้งสองปีกสุดโต่งใช้วิธีการต่อต้านอีกฝ่ายด้วยความรุนแรงไม่แตกต่างกัน สิบเอ็ด ความขัดแย้งชุดนี้ทับซ้อนกับความขัดแย้งเรื่องปัญหาสีผิว โดยเฉพาะปัญหาคนผิวดำ ที่ปีกเสรีนิยมมีทิศทางในการสนับสนุนขบวนการแบบ Black Lives Matter และกลุ่มขวาจัดมีทิศทางต่อต้าน และทำให้สังคมมีความเห็นต่างมากขึ้นในทางการเมือง สิบสอง ประเด็นการถูกยิงน่าจะเป็นปัจจัยความเห็นใจที่ช่วยให้ทรัมป์ชนะ และกระตุ้นให้ฝ่ายสนับสนุนเขาออกมาลงเสียง ขณะเดียวกันก็จะยิ่งทำให้โอกาสชนะของไบเดนดูจะลดต่ำลงเรื่อยๆ อีกทั้งยังมีเสียงเรียกร้องให้เขาถอนตัวจากการแข่งขันเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้อีกด้วย จากสภาวะของการเมืองอเมริกันในข้างต้น สิ่งที่จะเป็นผลกระทบจากการลอบสังหารครั้งนี้ได้แก่ สิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ภาพสะท้อนถึงการปะทะระหว่างซ้ายสุดกับขวาสุดในการเมืองอเมริกัน ซึ่งฝ่ายซ้ายสุดวันนี้ไม่ใช่พวกคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม แต่เป็นเสรีนิยมสุดโต่ง และขวาสุดก็ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมแบบเดิมที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ แต่เป็นอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง สิบสี่ ภาวะเช่นนี้ทำให้สังคมอเมริกันแตกแยกมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมีแนวโน้มของความรุนแรงมากขึ้นในอนาคต สิบห้า การลอบยิงกำลังเปลี่ยนทิศทางการแข่งขัน และเปลี่ยนบริบทของการเมืองอเมริกันในอนาคต โดยเฉพาะอาจนำมาซึ่งชัยชนะของทรัมป์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิบหก การลอบยิงมีผลกระทบสำคัญกับภาพลักษณ์ที่ตกต่ำของระบอบประชาธิปไตยอเมริกัน และกลายเป็นจุดอ่อนให้รัฐในกลุ่มอำนาจนิยมในเวทีโลก ใช้เป็นเครื่องมือของการโฆษณาชวนเชื่อว่า ความสงบเรียบร้อยภายใต้ระบอบเผด็จการดีกว่าความวุ่นวายทางการเมืองของระบอบประชาธิปไตย สิบเจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นอาจนำไปสู่การเลียนแบบจากการลอบสังหารประธานาธิบดีสโลวักในเดือนพฤษภาคม ถึงการลอบสังหารทรัมป์ในปัจจุบัน ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลกับปัญหาความรุนแรงทางการเมืองยุคปัจจุบันครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ